ความนิยมของเกาหลีในประเทศไทยเริ่มมาตั้งแต่โสมเกาหลี ซีรี่ย์เกาหลี แล้วคราวนี้ก็ถึงคราวของสาวเกาหลีบ้างแล้วล่ะ ใครๆก็อยากคุยกับนาบี โดยเฉพาะหนุ่มๆ แต่ผลลัพธ์ก็มักจะเป็น แบบนี้
กิมเจีย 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 เทคอนโดปักจีซอง ปักจีซอง แดจังกึม แดจังกึม
แบบนี้
안녕하세요. 태국 어때?
태국? 나 태국 너무 좋아. 태국에 값도 저렴하고 맛있는 음식도 많고 쇼핑센터도 많아서 쇼핑도 진짜 편해. 아, 근데 좀 덥지 않니?
안녕.
และก็แบบนี้
เธอ เออวันนั้นเราขอโทษนะ คราวหลังอะฟังไม่รู้เรื่องก็บอกเด
뭐라고? 나 지금 너가 하는 말 뭐라고? 근데 마침 만나서 잘 됐다. 나 너한테 할 말 있었거든. 저번에 공 맞고서 그냥 간 거 미안해.
เออเออ รู้แล้ว น่ารักกับเราอะ
뭐?
ไปละ
สวัสดีครับ ชื่อหมูครับ หมู อืม อ๋ออ๋ออูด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 
아,
หมู
돼지?
อ๋อเทจิ
응, 돼지.
อ๋อ
나비.
ผีเสื้อ
어? 아, 나비.
อ่ะนาบี
나 비, 나비.
อ๋อผีเสื้อนาบีอ๋อ
응, 나비, 나비.
ผีเสื้อนาบี
응, 나비.
อ่ะ
돼 지,
เทจิ
나비,
นาบีอ่ะเทจิ
돼 지, 나비.
ตาบี
돼 지,
เทจิตาบีอ๋อ
나 비. 아. <laughs>
และนั่นคงเป็นรอยยิ้มแรกของเธอนับตั้งแต่ย้ายมาที่นี่
응?
อืม
ไอหมูมันช่วยดูแลนาบีทุกอย่าง แหมสนิทกันเร็วซะด้วย แต่ใครจะรู้ว่าที่จริง ยังมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอยิ้มได้เหมือนกัน เพราะเธอจะได้รับรูปวาดนี้ทุกเช้า นี่ก็ติดต่อกันมาเป็นเวลา1 อาทิตย์ละ
เฮ้ยพักนี้มึงไปไหนวะ ทำไมมึงไม่ดูกูซ้อมเลย แฟนคลับกูก็คิดถึงมึงกัน
เป็นธรรมดาวะคนก็คิดถึงกูกันตั้งเยอะตั้งแยะ
สาวๆเขาถามกัน พี่หมูหน้าหม้อกูไปไหน
เฮ้ยเปล่า กูไปไหน
มึงดูมีความลับนะเว้ย
เปล่าเฮ้ยแล้วมึงอะ
เปล่า
แน่แน่เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูไปละ
เออเออเอ้ยโชคดี
One, two, three, four, five, six, seven, eight. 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 Last, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ยสวยดีนะ
เอาละเด งานเข้าแล้วดิทีเนี้ย